ฉะนั้นของบอร์ดบริหารของเลเวอร์เชื่อว่าเวียตเนี่ยอยากจะไปเรอัลมาดริดนะครับถ้าหากว่าคุณชายชาบีอลอนโซยื่นข้อเสนอไป ฉะนั้นของเฟอร์นันโดคาโรครับ ซี อี โอ ของไบเออร์เลเวอร์เซนครับเชื่อว่าฟลอเรนเวียตครับกองกลางของลิเวอร์พูลเนี่ยคงเลือกย้ายไปเรอัลมาดริดกับชาบีอลอนโซมากกว่าหากมีข้อเสนอเข้ามาตอนตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับ ดาวเตะเลือดเยอรมนีทีมชาติเยอรมันนะครับย้ายออกจากไบอารีนาไปแอนฟิลด์ด้วยค่าตัวมหาศาลหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์อย่างไรก็ดีครับผลงานของ เวียส เองยังไม่เข้าเป้าตอนเริ่มต้นซีซั่นใหม่กับลิเวอร์พูลยังอยู่ในช่วงของการปรับตัว คาโร่ครับกล่าวถึงสถานการณ์เรื่องสัญญาของฟลอเรนเวียสว่าครอบครัวของเวียสแล้วก็ฟลอเรียนเนี่ยทราบดีว่าเป้าหมายสูงสุดของเราก็คือการต่อสัญญาใหม่ของเขาออกไป พวกเราระมัดระวังเรื่องค่าเหนื่อยในช่วงตลาดซื้อขายซัมเมอร์แต่เราก็เตรียมพร้อมที่จะยกเว้นให้สำหรับฟลอเรนเวียส เราเตรียมพร้อมที่จะสานสัมพันธ์ต่อไปและทุ่มเททุกอย่างเพื่อการต่อสัญญาของเขาและในช่วงเวลาหนึ่งมันดูเหมือนว่าอาจจะได้ผลแต่สุดท้ายแล้วฟลอเรนเวียสตัดสินใจด้วยตัวเองว่าอะไรคือสิ่งที่เขาต้องการทำครอบครัวคือที่ปรึกษาและผมคิดว่าการที่พวกเขาเคารพความต้องการของเวียสเนี่ยเป็นเรื่องที่ดีมากเลยนะ เขาเป็นคนที่อยากได้แชมป์รายการแชมเปี้ยนลีกมาก เราคิดว่ากับทีมนี้เราอาจจะมีความสามารถไปได้ไกลกว่าที่เราทำให้เขาเห็นว่าเราได้แชมป์บุนเดสลีกาแต่การได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเนี่ยกับเลเวอร์นะอาจจะลำบากมากกว่าแน่นอนว่าเขาคงไปเรอัลมาดริดหากชาบีอลอนโซยื่นข้อเสนอเข้ามาแต่ชาบีเนี่ยมีปากมีเสียงที่มาดริดน้อยกว่าตอนอยู่กับเรา หนึ่งในจุดแข็งที่สุดของชาบีอลอนโซก็คือความสามารถในการทำงานร่วมกับทีมแมวมองเพื่อค้นหาว่าใครคือคนที่ทีมเขาต้องการมากที่สุดแต่ฟลอเรนติโน เปเรสเป็นคนตัดสินใจเรื่องการซื้อขายไม่ใช่ชาบีอลอนโซนะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ทางด้านของคาโร่เนี่ยได้เปิดใจว่าถ้ามีข้อเสนอจากเรอัลมาดริดเนี่ยยื่นเข้ามายังไงนักเตะก็มีสิทธิ์จะไปร่วมงานกับเจ้านายเก่าอย่างชาบีอลอนโซที่เรอัลมาดริดแน่นอนนะครับแต่สุดท้ายก็มาที่หงแดงลิเวอร์พูล กลัวโดนกล้องจับนะครับคุณชายชาบีอลอนโซแจ้งเหตุผลนะครับไม่ซ้อมในแอนฟิลด์ชาบีอลอนโซครับนายใหญ่ของเรอัลมาดริดเปิดเผยสาเหตุการตัดสินใจไม่ลงซ้อมที่สนามแอนฟิลด์ก่อนเกมพบกับลิเวอร์พูลในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสในคืนวันพรุ่งนี้นะครับ ราชันชุดขาวเรอัลมาดริดเนี่ยประกาศก่อนหน้านี้ว่าจะไม่ลงซ้อมในสนามแอนฟิลด์นะโดยพวกเขาเนี่ยจะปักหลักซ้อมที่บรอเดเบบาสนะครับก่อนเดินทางไปเมอร์ซี่ไซด์เพื่อแถลงข่าวเท่านั้น เมื่อถูกถามถึงการตัดสินใจดังกล่าวชาบีอลอนโซบอกว่า มันคือการตัดสินใจของผมเองเพราะเราต้องเตรียมพร้อมกับเกมและเราอยากจะเตรียมพร้อมเกมในสนามซ้อมของเราในพื้นที่ของพวกเราเองเพื่อที่ว่าจะไม่ได้ถูกรายล้อมไปด้วยกล้องสองร้อยตัว ขณะเดียวกันเนี่ยคุณชายชาบีอลอนโซครับพูดถึงการ rotation ตำแหน่งแนวรับก่อนหน้าเกมสำคัญบอกว่า ในฤดูกาลหนึ่งเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้เลยที่นักเตะคนเดียวจะต้องลงเล่นได้ตลอดเรามีกองหลังที่ยืดหยุ่นและเราได้เอาบากลับมาอาราบากลับมานะในอีกไม่ช้าก็น่าจะมีหลายคนรูดิเกอร์ก็เกือบกลับมาได้ละแต่เขาจะโอเคในช่วงสัปดาห์ถัดไปนั่นทำให้เรามีการแข่งขันและก็คุณภาพเรื่องแท็กติกที่จะสามารถเลือกได้ว่าเราต้องการอะไรมีคอนเซปต์ที่ชัดเจนมีการเตรียมพร้อมด้านสมาธิแล้วก็สภาพจิตใจสำหรับทุกนัดที่ลงสนามนะครับ นี่คือการเปิดใจของชาบิโรโซครับกลัวโดนกล้องจับนะครับอาจจะมีกล้องรายล้อมไปประมาณสองร้อยตัวที่คอยจับภาพคอยจับเหตุการณ์การซ้อมของทางเรอัลมาดริดที่สนามแอนฟิลด์นะครับ ก็เลยไม่มาซ้อมที่นี่ซ้อมที่สนามตัวเองดีกว่าแล้วค่อยเดินทางมาแถลงข่าวแค่นั้นก็พอนะครับแล้วก็แข่งเลยไม่ต้องรีรออะไรมากมายอย่าไปรีรอให้มันเสียเวลานะครับแต่ขอไม่ซ้อมที่นี่นะฮะ ก็ประมาณนี้ครับเขาก็ชี้แจงว่าเนี่ยกลัวโดนกล้องจับนะครับ ไปต่อกันเลยครับข่าวสารของไดโยอุปาเมกาโน่นะครับหลายทีมรอลุ้นครับไบเยิร์นเนี่ยเริ่มแล้วครับถกต่อสัญญาไดโยอุปาเมกาโน่นะครับ ฟราบิซิโอโรมาโน่ครับลูกพี่ใหญ่เปิดเผยว่าไบเยิร์นมิวนิกเนี่ยเริ่มทำการเจรจาเรื่องสัญญาใหม่ของไดโยอุปาเมกาโน่กองหลังจอมแกร่งแล้ว เซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสอย่างอุปาเมกาโน่จะหมดสัญญาในปีหน้าครับสองพันยี่สิบหกโดยแม็กซ์เอเบิลครับผอ.กีฬาของไบเยิร์นเนี่ยเคยยืนยันก่อนหน้านี้ว่าจะทำทุกอย่างเพื่อต่อสัญญากับอูปาเมกาโน่ออกไปให้ได้ ตอนนี้รายงานบอกว่าเสือใต้ไบเยิร์นเนี่ยได้พูดคุยกับเอเย่นของไดโยอูปาเมกาโน่ไปแล้วนะครับก่อนหน้านี้และจะนัด ทีมงานของอูปาเมกาโน่เนี่ยมาเจรจาอีกครั้งในเร็วๆนี้ เพราะนั้นเนี่ยสถานการณ์ความไม่แน่นอนเรื่องสัญญาทำให้หลายสโมสรใหญ่รวมถึงทีมจากพรีเมียร์ลีกแล้วก็เปเชจับตามองอย่างใกล้ชิดโดยเปเชเนี่ยมองว่านี่คือหนึ่งในออปชันที่พวกเขาสนใจหากไม่สามารถตกลงขยายสัญญาออกไปได้นะครับ โรมาโน่เนี่ยเน้นย้ำด้วยว่าทางด้านปารีสนะครับยังคงเดินหน้าตามโครงสร้างค่าเหนื่อยใหม่ของสโมสร ซึ่งขึ้นอยู่กับผลงานแล้วก็เวลาการลงสนามของนักเตะและจะไม่ยื่นค่าเหนื่อยแพงๆดึงดูดใจแม้เป็นเป้าหมายระดับท็อป แล้วเป้าหมายหลักของไบเยิร์นเองก็คือรักษาลายเซ็นของอูปาเมกาโน่เอาไว้ต่อไปแต่นักเตะนะครับแต่หากนักเตะตัดสินใจว่าจะไม่ต่อสัญญาเนี่ยพวกเขาก็จะมองหาตัวแทนโดยมีมาร์คเกฮีกัปตันคริสตัลพาเลซเป็นหนึ่งในเป้าหมายด้วยนะครับที่จะเป็นตัวแทนของไดโยอูปาเมกาโน่นะครับโอ้โห รอลุ้นได้เลยนะครับสถานการณ์ตอนนี้ครับหลายทีมรอลุ้นครับเริ่มคุยสัญญาใหม่ละตอนนี้สำหรับไบเยิร์นมิวนิกแต่ไม่รู้ว่าจะมีความคืบหน้ามากน้อยขนาดไหนนะครับตอนนี้เนื้อหอมแน่ๆถ้าหากว่าตกลงสัญญาใหม่ไม่ได้ก็พร้อมที่จะตีจาก อาริอันซารีนาเพื่อไปเล่นกับทีมใหม่นะครับ หลายทีมรอเซ็นฟรีอ่ะตอนนี้ครับสถานการณ์ถือว่าน่าสนใจอีกคนหนึ่งกลายเป็นอีกคนที่รอติดตามได้นะครับ ต้องพาอาร์เซนอลฟาดแชมป์ซะก่อนนะครับทางด้านของวิลเลียมซาลิบาครับยอมรับว่าเนื้อเต้นนะที่มีข่าวกับเรอัลมาดริดสนใจ วิลเลียมซาลิบากองหลังเนื้อหอมของอาร์เซนอลครับยอมรับว่าตื่นเต้นนะที่ทีมใหญ่อย่างเรอัลมาดริดเนี่ยแสดงความสนใจแต่อยากพาอาร์เซนอลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกก่อนแล้วค่อยคิดอีกทีนึง ราชาทุกข่าวมาดริดนะครับตกเป็นข่าวอยากได้ตัวเซนเตอร์ทีมชาติฝรั่งเศสอย่างซาลิบาไปเสริมทัพตอนซัมเมอร์ที่ผ่านมาภายหลังจากซาลิบาเนี่ยสร้างผลงานกลายเป็นตัวหลักในแนวรับของไอ้ปืนโตอาร์เซนอล อย่างไรก็ตามครับสุดท้ายเมื่อเดือนกันยายนที่ผ่านมาทางด้านซาลิบาในวัยยี่สิบสี่ปีตัดสินใจครับต่อสัญญาอยู่ยาวในถิ่นเอมิเรตส์สเตเดียมต่อไปจนถึงปี สองพันสามสิบ เมื่อถูกถามถึงความสนใจจากเรอัลมาดริดระหว่างให้สัมภาษณ์กับเตเลฟุตครับสื่อฝรั่งเศสวิลเลียมซาลิบาตอบว่า ความสนใจจากมาดริดเหรอแน่นอนว่ามันโหน่าเย้ายวนจริงๆเมื่อสโมสรแบบนั้นสนใจในตัวคุณแต่ผมอยากคว้าแชมป์กับอาร์เซนอลก่อนที่จะคิดถึงเรื่องอื่นใดนะนะอันนี้ก็คือการเปิดใจของวิลเลียมซาลิบาขอฟาดแชมป์ ขอพาอาร์เซนอลฟาดแชมป์ก่อนนะครับเรา ค่อยคิดถึงเรื่องอ่าการย้ายออกไปหาความท้าทายใหม่ขอประสบความสำเร็จกับอาร์เซนอลก่อนนะครับ อันนี้ก็คือการเปิดใจนะของวิลเลียมซาลิบานะครับ ทุกคนคิดเห็นยังไงกับกองหลังรายนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับขอบพระคุณมากครับที่รับฟังข่าวสารนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับสเก็ตฟุตบอลด้วยนะครับเดี๋ยวอัปเดตให้พี่น้องฟังแบบต่อเนื่องยาวๆเลยนะฮะ